สวัสดีครับ จากร้าน อัปเปอร์คัต รามคำแหง 68 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Kemei KM 1753 นะครับผมตัวนี้เลย นี่นะครับ ตัวเครื่องมาด้วยรอบ 7,000 รอบแบต 2,000 มิลลิแอมนะครับผมตัวนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือ สายชาร์จนะครับผมไม่มีหัวนะครับ แล้วก็ฟันรอง 4 ชิ้นนะครับ น้ำมัน แล้วก็จะมีตัวครอบฟันให้มีอะไรให้นะครับผมตัวนี้นะครับ จะเป็นฟันเปิดทรงนะครับผมแต่ว่าร่องไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปากจะกว้างนะครับ ปากกว้างอยู่นะครับ เนี่ยครับกว้างอยู่ แป๊บนึงนะครับ รู้สึกเลนจะ โอเค ตรงนี้นะครับผม รอบ 7,000 รอบนะครับ ฟันจะเป็นสแตนเลสบนล่างนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวเครื่องข้างบนนี้เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็เป็น พลาสติกนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับ ฟันจะเป็นสีดำนะครับผม รอบ 7,000 รอบมีจอบอกแบตนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม เน้นเปิดทรงนะครับผมตัวนี้ เนี่ยครับ ฟันก็ ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับ นี่เลยครับ ตัวฟันคือก็เนี่ยครับปากกว้างอยู่นะครับ ตรงนี้กว้างอยู่นะไม่ได้แคบนะครับ ฟันบนก็กว้างอยู่นะครับ ความห่างก็กว้างเป็นเหล็กด้วยนะครับ รับคมได้สบายครับตัวนี้ ตัวก้านโยกไม่ได้ล็อกระดับนะครับ เป็นโยกธรรมดา แต่ตัว body จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกฝาพลาสติกนะครับ ตัวนี้เลยครับผม ขึ้นทรงได้สบายครับ เพราะแรงอยู่ 7,000 รอบ เฟดได้แต่จะไม่ขาวนะครับ ก็คือไล่เฟดได้นะครับ แต่จะไม่ขาว เพราะว่าฟันจะหนาอยู่นะครับ ตรงนี้จะหนา ฝากด้วยนะครับ Kemei KM 1753 ขอบคุณมากครับ